เฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
โซนนี้มันโซน วี ไอ พี มีคนจองหมดแล้ว ออกไปเลยค่ะ
เอ่อคือคือจังสีครับเอ่ยคือผมหิวข้าวนะครับแล้วก็ มีโต๊ะว่างป่ะครับ
ไม่มี โต๊ะเต็มหมดแล้ว เข้าใจปะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ เอ่อคือคือว่า ในในร้านนี่ มีมีผมผู้เดียวเลยครับนี่ ก็ว่างอยู่ดีครับ
นี่ แกหูหนวกหรือว่าแกแกล้งฉันเนี่ย
โอ้ย
ฟังฉันไม่รู้เรื่องหรอ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าเต็มหมดแล้วอะ
บ่ได้แกล้งนะครับนี่คือคือผมเนี่ย หิวข้าวอีหลีเด้อครับ พอที่มีโต๊ะว่างป่ะครับแม่
ก็บอกว่าไม่มีไงนางฟอน
เอา
นางฟอนอยู่ไหน มานี่สิ
มาแล้วค่ะผู้จัดการ เออมีอะไรคะ
จัดการคนนี้ทีนะ
เดี๋ยวสิคะผู้จัดการ จัดการอะไรของเขาอ่ะคุยไม่เคลียร์เลย คุณคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ครับ อีหยังของเขานะครับนั่นคืออ๋อ <laughs> คือคือผมมาหาโต๊ะกินข้าวนะครับหิวหิวข้าว
อ๋อค่ะ
<laughs> ครับผม
งั้นเดี๋ยวฉันหาโต๊ะใหม่ให้คุณนะคะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเลยครับโอ้ย หน้าตาก็งามจิตใจก็งาม ผมก็ ขอเข้าห้องน้ำกันเลยครับ
อ๋อ ได้ค่ะ เชิญค่ะ
เห็นผู้สาวงามๆแล้วก็ เฮ้ย ปวด โอ้ย โล่ง เฮ้ย อีอีอีหยังหัวเลย เออเออ เออ ซอยไหนครับผม มีมีมีคนอยู่ในห้องน้ำด้วยครับนี่ ใครล็อกประตูวะ
นางเฟิร์น จะไปไหนอ่ะ
เออ ฉันได้ยินคนเรียกให้ช่วยตรงเนี้ยค่ะคุณโต
นางเฟิร์น ถ้าเธอช่วยไอ้คนสกปรกนะฮะ ฉันไล่เธอออกแน่
แต่ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนี่คะ
งั้นเธอก็เลือกเอาแล้วกัน ว่าจะเป็นคนดี หรือ จะเป็นคนตกงาน
โอ้ย เอาจังไหนวะกู มาตายในห้องน้ำหน้าพ่อหน้าแม่กูไม่เห็นเฮ้ย ชีวิตกู มันล็อกห้องน้ำกูได้วะซอยแน่ครับผมซอยแน่ครับ
คุณฉันไม่ช่วยคุณแล้วค่ะ
โทษโทษทีครับ เด็กตั้งนานครับ คอแห้ง
ค่ะ
ครับ ออกออกไปได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ อืมครับ
น้ำมาแล้วค่ะ
อุ้ยขอบคุณครับ
นี่นางเฟิร์น ฉันบอกว่าให้เอาไอ้ผู้ชายคนนี้ออกนอกร้านทำไมไม่ทำ
เออคุณโป๋คะแต่ว่า
นี่เธอ
อืมอืมอืม คือ คือสิ่งที่ผมจะบอกนะ คือว่า ขอกินน้ำก่อนกินก่อน รอฟังก่อน กับข้าวอร่อยมากครับแซ่บแซ่บหลาย แซ่บ
แกก็เหมือนกัน ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรอ ก็บอกว่าให้ออกไปไง นั่งกินอยู่ได้
เอา คุณมาแล้ว
เอาเฮ้ยซัน
เอ้าเช็คโอ้ย
เฮ้ย
ยังไงมู
ทำไมวันนี้แกมาไม่บอกฉันก่อนวะกำลังโทรหาแกอยู่พอดีเลย
เอา ลืมดู
เออนี่คุณป๋อคุณเฟิร์นนี่คุณซันนะครับเพื่อนผมสมัยเรียนสนิทกันมากเลยนะ
อืม
นี่เห็นเขาแต่งตัวแบบนี้นะ เชิญเลยเพื่อน
ขออนุญาต
เต็มที่
แนะนำตัวเองนะครับ ผมซันชิวนนท์ครับเป็นเจ้าของฟาร์มโคนมที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศนี้เลยครับ หนึ่งเจ้าของนะครับเคยกินไหมครับโคนมผมเจ้าของเอง
เออคือ
นี่ มีอะไรกันหรือเปล่าระหว่างที่ผมไม่อยู่เนี่ย
ไม่มีค่ะคุณเช็ค บังเอิญว่าห้องน้ำที่ร้านของเราอะค่ะมันพังแล้วไอเออคุณซันนะคะ เขาไปติดในห้องน้ำแล้ว ฉันก็ไปช่วยเขาไว้อะค่ะ
ไม่จริงนะคะ
เออ เฮ้ยเช็ค คุยภาษาไทยแล้วกัน ไอไอเรื่องที่ แก คุยกับฉันว่า จะขายร้านเนี่ย ฉันตกลงจะซื้อนะเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอวะเพื่อนอย่าคืนคำนะเว้ย
โอ้ย ว่าตัวคำไหนคำนั้น
สุดยอดเพื่อน ตามนั้น
แต่ มีอยู่อย่างหนึ่งเลยคือถ้าฉันเป็นเจ้าของร้านนั้นเนี่ย เปลี่ยนอะไรก็ได้ใช่ปะ
ได้ดิวะอยากเปลี่ยนอะไรได้หมดเลยตามใจเลยเพื่อน
อืมพูดแล้วนะ
เออ
งั้นขอเปลี่ยนอย่างหนึ่ง
ว่า
เปลี่ยนผู้หญิงนะ คือพูดให้ตรงเลยพูดให้เคลียร์อยากเปลี่ยนผู้จัดการ คนนี้ไม่เอา ไม่อยากให้ทำงานที่นี่แล้ว
ทำไมวะนี่คุณโป๋เว้ยเขาเก่งมากเลยนะเป็นผู้จัดการที่เนี่ย
เก่งตรงไหนวะ ฉันมีเรื่องจะบอกแกนะเว้ย ตอนแรกนะฉันเดินเข้ามานะนี่ ต้องรอให้เห็นภาพใส่แว่นอย่างนี้เดินเข้ามานั่งรอแต่บอกว่าโต๊ะเต็มนี่คนนี้บอกเลยพอบอกว่าโต๊ะเต็มปุ๊บเนี่ยอืมเขาเรียกว่าไง เรื่องปฏิบัติ อย่างเงี้ยไม่เหมาะสมฉันว่าฉันเจอคนที่เหมาะสมนะ
ใครวะเพื่อน คุณเฟิร์นเนี่ยนะ
มีอยู่คนเดียวไงอยู่ตรงนี้เห็นไหม
ฉันเหรอคะ
ถูกต้องครับ คือน้องคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่จิตใจดีมากเลยนะโอ้โหเรียกว่ามีน้ำใจหน้าตาก็งามโอ้สวย นั่นแหละฉันว่าคนนี้เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นผู้จัดการร้านนี้ ส่วนคนนี้ ไม่เหมาะ
คุณซันคะคือ ฉันขอโทษนะคะแล้วฉันขอโอกาสสักครั้งนะคะฉันจะไม่ ไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วอะค่ะนะคะ
โอ้ยอย่าเบาครับอย่าเบาครับอย่าเบาครับ คือผมจะสอนอะไรให้นะครับ โอกาสของคนเราเนี่ย มันมีไม่กี่ครั้งในชีวิตหรอกครับ และโอกาสของคุณมันหมดไปแล้วตั้งแต่ผมมานั่ง เข้าใจไหมครับ ฉันพูดไปแล้วนะ คำไหนคำนั้น เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อดีกว่าที่ห้องทำงานแกเนาะคุยเรื่องรายละเอียด
ไป
ไปอืม
โอ้คุณทำตัวเองอะ ไปเพื่อนทางนี้
พักตัวก่อน ผู้จัดการคนใหม่เต็มที่เลยนะครับ สู้ๆงานนะครับ
คุณโป๋คะ ฉันเสียใจด้วยนะคะ ส่วนตำแหน่งของคุณ ฉันสัญญาค่ะว่าฉันจะดูแลเป็นอย่างดีเลย ไม่ต้องห่วงนะคะ
นาง นางเฟิร์น โอ๊ย อะไรวะเนี่ย ฉันทำอะไรลงไปวะ
ใครเป็นคนทำข้าวผัดจานนี้ครับ
ผมผมต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับเออ ข้าวผัดจานนี้มีอะไรผิดปกติเหรอครับ
ข้าวผัดรสชาตินี้มัน
ได้เวลาทานข้าวแล้วจ้ะลูก วันนี้แม่ทำข้าวผัดของโปรดลูกมาให้ด้วยนะ
ข้าวผัดของโปรดผมมาแล้ว
ค่อยๆทานสิลูกเดี๋ยวก็สำลักหรอก
ข้าวผัดแม่ผมอร่อยที่สุดในโลกเลยครับ
อร่อยก็กินเยอะๆนะคะคนเก่ง
โทษนะครับ ใครเป็นคนทำครับ
เอ่อพอดีเราเพิ่งรับแม่ครัวคนใหม่อะครับเพราะว่าพ่อครัวเขาลากลับบ้านอาทิตย์หนึ่ง เอ่อคุณลูกค้ามีอะไรหรือเปล่าครับ
รส รสรสชาตินี่มัน เหมือนกับ เหมือนกับ พี่ครับ พี่ช่วยพาผม ไปที่ห้องครัวทีครับ
เอ่อ คือคือว่า
นะครับ
เอ่อครับครับครับ
พาผมไปทีครับ
ทางนี้เลยครับคุณลูกค้า ป้าคนนี้แหละครับคุณลูกค้าที่เป็นคนผัดข้าวผัดให้
เออ คุณลูกค้ามีอะไรให้ป้าช่วยไหมคะ
แม่ เออ คุณคุณป้าครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามนะครับ เมื่อกี้ คุณป้าผัดข้าวผัดหมูใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
คุณคุณป้าครับ คุณป้าเคยมีลูกชายหรือเปล่าครับ
มีสิ พ่อหนุ่มถามทำไม
และ ลูกชายคุณป้า เขาไม่ได้อยู่กับคุณป้าแล้วใช่ไหมครับ
เขาหายจากป้าไปหลายปีมากแล้ว ป้าก็ตามหาเขาอยู่เนี่ย แต่ก็ไม่เจอสักที พ่อหนุ่มมีอะไรหรือเปล่า
คุณคุณป้าครับ ผม มีอย่างหนึ่งให้ คุณป้าดูนะครับ คุณป้าลองดูนะครับ
นี่ของซันนี่ นี่ของลูกชายป้า พ่อหนุ่มชื่ออะไร ฮะ
แม่ครับ
ซันใช่ไหมลูก ซัน ซันจริงๆด้วย
ครับแม่
ซัน
ผมผมเองแม่ ผมเองแม่
ซัน รู้ไหมแม่ตามหาซันมาตลอดเลย ไม่มีวันไหนที่แม่ไม่คิดถึงลูกเลยรู้ไหมซัน
ครับแม่
เป็นยังไงบ้างลูกแม่
แม่แม่ใจเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่า เรื่องวันนั้นให้ฟังนะครับ
ซัน เดี๋ยวหนูรอแม่อยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ครับ ครับ
อย่าไปไหนนะครับลูก
น้อง สนใจเล่นเกมกับพี่ไหม
อยากอยากเล่นครับสนใจครับ
งั้น เอางี้ดีกว่า น้องไปเล่นที่ห้องพี่ไหมห้องพี่เนี่ย มีเนี่ยอีกหลายเครื่องเลย
จริงเหรอครับ
เจง ไปกับพี่ไหม งั้นก็ไป ไปพี่ไป มีนี่ด้วยนะ
เอ้า ซัน ซัน ซันลูก
โถลูกแม่ ทำไมซันจะต้องเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้ด้วยล่ะลูก
นั่นสิครับแม่ ผมไม่รู้นะว่า ฟ้ากลั่นแกล้งอะไรผมหรือเปล่า แต่ตอนนั้นโชคดีนะครับที่ ผมโดนมัน พาไปแล้วทีนี้มีคนมาช่วยผมทันนะครับ คนคนนั้นก็คือ น้าชัยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ ดูแลผมมาดีตลอดเลยนะแม่ เขาก็เลยรับผมเป็นลูกบุญธรรมนะครับ
ลูก
แต่ผมบอกเขาตลอดนะแม่ว่าผมก็มี มีแม่ที่แท้จริงอยู่แล้วแต่ ผมไม่รู้จะทำยังไงจะติดต่อแม่ได้แต่ผมไม่เคยหยุดที่จะตามหาแม่เลยนะครับ ตลอด ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา ผม ผมคิดถึงแม่ทุกวันจริงๆครับ
โอ้ลูก แม่ก็คิดถึงลูกนะ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของแม่จริงๆ ที่ได้มาเจอลูกอีกครั้ง เป็นโชคดีของแม่ที่ได้เจอลูก ลูกอย่าไปไหนอีกนะลูกอยู่กับแม่นะ
แม่ ต่อจากนี้ ผมจะดูแลแม่เองนะ แม่ไปอยู่กับผมนะ
จ้ะลูก มากอดทีลูกคิดถึง